ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดูแต้ม2ตัวล่างนั้นเพื่อนนะ มาดูแต้ม2ตัวล่าง2สูตรชนนั้นเพื่อนนะ2สูตรชน เฉพาะตัวชนแต่ละสูตรนี่ เดินมา30กว่างวดยังไม่เคยผิดนั้นเพื่อนนะ เราเอาตัวชนนั้นเพื่อนนะเพราะว่ามันยังไม่ผิดสัก สูตร เมื่อสูตรมันยังไม่ผิด เราก็เอาเฉพาะตัวชนนั้นเพื่อนนะ เอาตัวชน ก็ไม่รู้ว่าเม็ดไหนจะเด่นนั้นเพื่อนนะก็ได้ตามผมดูก่อนที่จะถ่ายทำให้เพื่อนดูนี่ก็ได้หลายแต้มอยู่ ก็ดีกว่าแต้มเดียวไม่มานอนเพื่อนนะแต้มสองแต้มไม่มา เราได้เลขเด่นแค่ตัวสองตัวอย่างนี้ก็ไปจับใส่แต้มมันจะอยู่10อยู่หน่วยก็ไปดูอีกที่หนึ่งนั่นเพื่อนนะ อ่ะก่อนเข้าดูแนวทางของเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็น แนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ <coughs> แต้ม2 0นั่นเพื่อนนะ30กว่างวดนั้นเพื่อนนะตั้งแต่วันครู ออก661นี่ตั้งแต่วันครูปีกายมานานเพื่อนนะ ตั้งแต่วันครูนั้น ยังไม่เคยผิด ไปเพื่อน แรกผมวงเฉพาะตัวเลขนั้นเพื่อนนะไม่ได้วงตัวเข้า มาแต้ม7เดี๋ยวผมจะวง ตัวที่ออกเลยนะเพื่อนนะ ที่ผ่านมาผมยังไม่ได้วงไปเลย แต้ม7แต้ม9แต้ม7ดุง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 ดันแล้วดุงเลย แต้ม6แต้ม9แต้ม6 แต้ม8อันนี้คือแต้มล่างนะเพื่อนนะเข้ายังไม่ผิดนะเพื่อนนะนี่ สองสูตรนี้ยังไม่ผิด วันนี้ผ่านมาผมก็ไป ดูสูตรหนึ่ง อันนี้แต้ม6แต้ม0แต้ม6แต้ม6ไม่ใช่แต้ม0บวกผิด4บวก2เป็น6อันนี้แต้ม4แต้ม4แต้ม7แต้ม3 2สูตร แต้ม0 2สูตร แต้ม0 2สูตร อ้าว แต้ม3แต้ม3แต้ม0แต้ม4แต้ม0แต้ม5ดันกัน ดัน ไอ้ สูตรนั้นไป มาแต้ม1แต้ม1แต้ม7แต้ม3แต้ม6ไม่ใช่แต้ม1แต้ม6เล็งเห็นเลขหลักหน่วยงั้นเพื่อนนะเลยใส่ วงเลข1เลย เลข1ก็ชน เข้าหลักหน่วยด้วย ตัวชน อันนี้แต้ม5แต้ม6ตำแหน่งนี้มา2รอบเพื่อนๆนี่9 4ก็ ใช้ตำแหน่งนี้ มาแต้ม5 2สูตร แต้ม9ข้างล่างนี่แต้ม5อีก ดูทั้งหมดเลย ดูทั้งหมดเลยเพื่อนก็ เห็นแล้วแคปเอาไปแล้วก็ อันนี้แต้ม5แต้ม9แต้ม3 3ตำแหน่งสุดท้ายนี่มา3งวดแล้ว งวดที่ผ่านมาออกอะไรอ่ะ ไม่ได้ผ่านมา58งวดนี้เพื่อน ผมเขียนเลยนั่นเพื่อนนะผมเขียนเลยผมยังไม่ลบออก งวดนี้ทำได้เลข0เมื่อกี้เนี่ยคุยกับทางทุ่งสงไป อันนี้ผมก็มาทำเสร็จแล้ว เท่ากับงวดนี้ทำ2งวดทำ2รอบ รอบแรก ผมได้เลข0ตัวนี้ก็ได้เลข0เลข0ผมมาบวก1ไม่ใช่นะเพื่อนนะมันต้องลบ ได้0แล้วลบไปเป็น9นี่ได้ลบไปเป็นได้2ลบไปเป็น1ได้9ลบไปเป็น8ได้0ลบไปเป็น9เหมือนกับงวดนี้ ลงท้ายด้วยตัวเดียวกันลงท้ายด้วยตัวเดียวกันเลข8เพราะมันได้ลบ ไอ้อันนี้ไม่ใช่นะเพื่อนนะผมเขียนเลยไป ผมเขียนเลยไปอันนี้ก็ตัวแรกผมก็เขียนเหมือนกันกับตัวนี้ เสร็จแล้วที่นี่ผมยังไม่ลบ แล้วเอาไปขีดลบคิดว่าตัวเองยังไม่เขียนงวดนี้ไปเขียน2รอบ ไปเขียน2รอบเท่ากับตัวชน ตัวชนนั้นเพื่อนนะ ตัวชน เขียนใส่นี้แล้วกันนั้นเพื่อนนะ เลข0ไม่ชนนั้นเพื่อนนะข้างบนนะไม่ใช่ตรงนี้นั่นเพื่อนนะตรงนี้ผมเขียนผิดเขียนเลยมางวดหนึ่ง มันยังไม่ออกเขียนเลยไปแล้ว มันได้ตำแหน่งเดียวกันที่นี่ ปกติมันต้องลบ1แล้วไปบวก3อันนี้ผมไปบวก1แล้วบวก3มันไม่ใช่ เท่ากับว่า แต้มศูนย์แต้ม2นั้นเพื่อนนะ1 2แต้ม2เลข2เลข3เลข3เลข4 3 4 6นั่นเพื่อนนะ3 4 6 3 4 6 7 8 9อ้าวลม7 8 9โอ้หลายตัวนั้นเพื่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 7ตัว7ตัวนั้นเพื่อนนะแต้มนะ นี่แต้มชนที่ไม่ผิด เอาทั้งหมดนั้นเพื่อนนะ เอาทั้งหมด เอาทั้งหมด เอาทั้งหมดแต้มนี้นะเพื่อนนะนี่คือแต้ม แต้มล่าง แต้มล่างนั้นเพื่อนนะมัน เลขเด่นของเรา ถ้า6มา6อะไรได้2 6 6นั้นเพื่อนนะ6อะไรได้3 6ได้3 6 7กลับเอานานเพื่อนนะไม่รู้จนตัวไหนจะอยู่หลักสิบ แต้ม3 6อะไรได้4 6 8 6 8นั่นเพื่อนนะ6 8 6อะไรได้6 0 6อะไรได้7 6 6 1นั่นเพื่อนนะ6 1มือไวไปหน่อยนึง6อะไรได้8 6 6 2นั่นเพื่อนนะกลับเอา6อะไรได้9 6 3 6 3 9อะไร9อะไรได้2 9อะไรได้2 9 3 9อะไร 9อะไรได้3 9 4 9อะไรได้4 9 5 9อะไร 9อะไรได้6 9 7 9อะไร ได้7 9ได้7 9 8 9อะไร 9อะไรได้8 9 9 9อะไรได้9 9 0อ่ะตามเลขเด่นนั้นเพื่อนนะ อันนี้คือ แต้มล่างแล้วก็ผมเขียนตามแต้มนั้นเพื่อนนะ เขียนตามแต้มกลับด้วยนั้นเพื่อนนะกลับด้วยนะ1 2 3 4 5 6 7 7 7 2 14 7 2 14เป็น28ชุดนั้นเพื่อนนะกลับด้วยนั้นเพื่อนนะกลับด้วย กลับด้วย อันนี้คือเขียนตามเลขเด่นนั้นเพื่อนนะ2ตัวมาตัว เขียนตามเลขเด่น2ตัวมาตัวปีกว่ายังไม่เคยผิด เอาลงให้ดูแต้ม อันนี้คือแต้มล่างนั้นเพื่อนนะแต้มล่างกับ เลขเด่นเขียนตามแต้ม อย่าลืมกลับด้วยนั้นเพื่อนนะกลับด้วยชอบตัวไหนกลับด้วย ชอบตัวไหนกลับด้วย เลขเด่นนี้ต้องมาตัวหนึ่ง เลขเด่นต้องมาตัวหนึ่งนั้นเพื่อนนะ9กับ6ต้องมาตัวหนึ่ง ใน9กับ6ต้องมาตัวหนึ่งตัวไหนจะมานั้นเพื่อนนะ ผมไม่ได้ถ่ายเลขเด่นให้ถ้า คิดว่าผมเขียนเล่น เขียนตามนี่ก็ไม่ได้ว่ากันนั้นเพื่อนนะ ผมเขียน เลข2ตัวล่างมา2ตัวมาตัวนั้นเพื่อนนะอันนี้คือเลขเด่นนั้นเพื่อนนะเลขเด่น เลขเด่น ชอบตัวไหนเอาตัวนั้นนะเพื่อนชอบตัวไหนเอาตัวนั้นชอบเลข9เอากลุ่ม9ชอบเลข6เอากลุ่ม6ตัวไหนจะมา กลับด้วยอันนี้คือเขียนตามแต้มแต้มไม่เคยผิด อย่าลืมกลับด้วยเพื่อน นี่ผมเขียนตามแต้ม ถ้ากลับมีสิทธิ์เข้า2ตัวบนนั้นเพื่อนนะ มีสิทธิ์เข้า2ตัวบน มีสิทธิ์เข้า2ตัวบนถ้ากลับด้วยนั้นเพื่อนนะมีสิทธิ์เข้า2ตัวบน1 2 3 4 5 6 7 7 2 14 14 28 28ชุดนั้นเพื่อนนะ28ชุดกลับด้วย ถ้ากลับจะเป็น28ชอบตัวไหนเอาไป แต่ให้ติดกลุ่มนี้นั้นเพื่อนนะติด6ติด6ติด9นั้นเพื่อนนะติด6ติด9ติด6ติด9ปีกว่ายังไม่เคยหลุดเด่นล่าง2ตัวมาตัวอ่ะ คลิปนี้เอาเท่านี้เพื่อนขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามครับสวัสดีครับ